สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มา เอาบวบขึ้นค้างนะคะ บวบมันเป็นเถาเป็นเครือ ยาวแล้วนะคะพี่น้องจ๋า แต่กูรูไม่มีเวลาที่จะทำค้างให้มันเนาะ เพิ่งไปเอาไม้มาแล้วก็ มาทำค้างให้มันแล้วก็ซื้อไอ้ นี่นะคะ ตะข่ายเนาะ แต่มันก็ไม่ทนค่ะมันก็ขาดนะคะดูสิคะ เราก็เลยเอาตะข่ายมาใส่เนาะ กูรูไปหาไม้มันก็ไกลมันก็ยากเนาะ ก็เลยได้แบบนี้ทำแบบนี้ละค่ะ ค้างถั่วกูรูก็ทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอาขึ้น เอาขึ้นราวมัน มันยากมากนะพี่น้อง เพราะมันยาวแล้วเนาะ ในกูรูต้อง เอาไม้มาสอดตามอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่ สอดตาม รูมันอย่างนี้เนาะ ตะข่ายเนาะ ถ้าเราไม่สอดตาม มันก็ ยังไงนะ มันก็จะ ไม่ถึงดินเนาะลมพัดอะไรมันก็จะปลิวไปทั่วเลยอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาไม้มาสอดมันอย่างนี้มันจะได้ มีน้ำหนักถ่วงมันไว้เนาะ นี่ค่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้นะคะเพราะมันช้ามากกูรูก็จะตัดใบมันไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ใบมันก็งามมากๆดูสิคะ ไปถึงตรงโน้น เนาะ เครือมันก็ยาวมากแล้วนะคะมาถึง มาค้างถั่วมันก็มาขึ้นค้างถั่วด้วยนะคะพี่น้องกูรูก็ต้อง เอาออกทีละยอดทีละ เครือเนาะ เพื่อจะให้มัน มาอยู่ในที่เราทำไว้มันเนี้ย อันตรงนี้ยังไม่ได้สอดไม้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไม้มาสอดอีก ต้องตัดใบมันก่อนไม่งั้นขึ้นยากมากนะคะพี่น้องจ๋า แตงกวาของกูรูก็มีลูกแล้วนะคะพี่น้อง จะพาชมก่อนนะคะ มีลูกแล้วแต่ว่า ดูสิคะ แมงเจาะ นี่ก็ ลูกมันก็ดกเยอะนะคะเนี่ยมีทุกยอดเลยแต่ว่าจะติดไหม ค่ะ กูรูจะพาชมก่อนนะคะ ผักกาดของเรา แมงกินเต็มเลยใบมัน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือบวบดอเนาะ อันนี้บวบที่จะ อันนี้คือบวบเหลี่ยมยาวนะคะ มันเลื้อยมาถึงตรงนี้ ดูสิคะมันยาวอย่างนี้แหละ ครูก็เอาขึ้นค้างมันก็จะยากเนาะ นี่ค่ะ อันนี้บวบบวบดอหรือว่าบวบพวงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอาบวบนั้นขึ้นค้างเสร็จกูรูก็จะมาตัดใบบวบ ตัดใบบวบดอบวบพวงนี่นะคะ ถั่วกูรูก็ทำค้างมันเสร็จแล้ว กำลังงามนะคะพี่น้องจ๋า นี่แหละเครือมันยาวแล้ว ดูสิคะยอดสวยๆนะคะพี่น้องจ๋า นู่นจะไปถึงกำแพงและยอดมัน กว่ากูรูจะทำเสร็จก็คงจะนานอยู่นะคะ เพราะกูรูก็เป็นคนพิถีพิถันด้วยทำอะไร ยอดมันเราก็จะเอามาทุกยอดเลยเอามาขึ้นค้างของมันเนาะ ขึ้นตะข่ายเนาะ ไปไกลแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ